สุดละกาหลวงน้ำ้าข้าวขาวสาวงามกับเทศกาลดนตรีที่ยิ่งใหญ่และแปลกใหม่ที่สุด นำโดยศิลปินดังในประเทศลาวสักวงเซลตายอากาศลูกเขยไซมองซามีโอพียุทสารวันไอลาลวงน้ำทานัดดาวลงน้ำาทาแชมโปไก่เบสิกและลาลาพันลำ้ำทูบาไทยบ้านและศิลาปากเซพร้องศิลปินโด่งดังที่วกเราคุ้นเคยจากประเทศไทยแบงค์พิติวงลาบานูนศิลปินจากประเทศจีนวงฮานุมานวงติ่งและการแสดงศิลปะวัฒนธรรม17สนเผ่าของแขวงหลวงน้ำทาพร้มกับการแสดงศิลปะจากประเทศจีนไทยและเวียดนามนอกนักนยังมีกิจกรรมการแข่งขันกีฬาหลาก ประเภทเพื่อเป็นการเสริมสลองปีท่องเที่ยวลา, 2, าว2004การแสดงกีฬาพาราโมเตอร์การแข่งขันกีฬาบาัตเต้การแข่งขันกีฬากระตอ้อไหวการแข่งขันกีฬารถชีมงานแลนเพื่อการท่องเที่ยวนอกกนี้ยังมีการแข่งขันกีฬาแบบพื้นบ้านเซนจัดแบกบาจิลุน การแข่งขันกีฬาบาตเตะเริ่มตั้งแต่วันที่19กุมภาพันธ์จนถึงวันที่22กุมภาพันธ์2 0 <K an imer> <K an imer> 2 4นี้และเทศกาลดนตรีน้ำทา Music Carnival จะจัดขึ้นในวันที่2 3-4ถึง2กุมภาพันธ์2 0 2 4สถานที่จัดงานบ้านน้ำดีเมืองหลวงน้ำทาแขวงหลวงน้ำทางานนี้พลาดไม่ได้บอกพี่บอกน้องเพื่อนมิตรสหายมั่มมวลมั่มมันให้ถึงที่สุดคัดสุดละกาหลวงน้ำทาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจน้ำท่า Music Carnival โทรหรือวอทแอปที่เบอร์020 8872 8929สนับสนุนลักยังเป็นทางการโดยธนาคารห่วมพัฒนา JDB และหุงอรุณขนส่งด่วนห่วสนับสนุนโดย